Kastov เจ็ดหกสอง อีกหนึ่งปืน Assault Rifle ที่เทพมากๆในภาคที่แล้ว แต่ปืนมันค่อนข้างดีดอาจจะเล่นลำบากหน่อย แต่ว่าตอนนี้มีชุดแปลงใหม่ล่าสุดครับสำหรับในส่วนของ JAK Requiem ที่จะทำให้ปืนกระบอกนี้ ยิงได้แบบโคตรนิ่งครับ แทบไม่มีแรงดีดเลย จะโหดขนาดนั้น วันนี้เรามาลองเล่นกันดูครับใน Warzone ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับ และก่อนที่จะรับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า สาม ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ และก่อนซื้ออย่าลืมใส่โค้ด TGBD สองศูนย์สองสี่ เพื่อรับส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง ห้าสิบ บาท ก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับ และใครที่อยากเติม Warzone นะครับทั้ง พี ซี และใน mobile เติมโค้ดเกมก็รับเติมด้วยนะครับ และตอนนี้ลดราคาด้วยนะครับ ถูกลงกว่าเดิม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ใครสนใจอยากเติม ซี พี ราคาถูก สามารถจัดได้เลยที่ Termcodegame นะครับ และสำหรับใครที่อยากเติม Black Cell นะครับ ทาง Termcodegame ก็มีให้เติมด้วยนะครับผม ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถจัดกันได้เลยครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับ และฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้า ทักหาเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ อย่าลืมใช้บริการกันนะครับ ในส่วนของแต่งชิ้นนี้นะครับ JAK Requiem เนี่ยก็มาในส่วนสัปดาห์ที่ สอง นะครับ ก็สามารถทำภารกิจได้เลยไม่ว่าจะเป็น Multiplayer Zombie หรือว่า Battle Royale นั่นเองครับ ซึ่งผมก็ปลดมาแล้วเรียบร้อยแล้วก็ลองแต่งดูนะครับ ดูทางด้านซ้ายล่างดูครับ การควบคุมการสะบัดของปืนนี่คือผมแต่งปืนให้นิ่งมากๆเลยนะก็โดยใส่ในส่วนของ JAK บี เอฟ บี กิฟต์จับ Support Blue N นะครับ คือของแบบปกติเลย Max สี่สิบ แล้วก็ในส่วนของ Eagle Eye นะครับ มาดูกันครับว่าจะนิ่งขนาดไหนนะครับ ก็ตัวปืนถือว่าแต่งออกมาได้สวยขึ้นด้วยนะ อ่า เรามาลองยิงกันดูนะครับ เดี๋ยวเรายิงแบบไม่คุมปืนเลยนะ เอาแบบไม่คุมปืนก่อนนะ คลิกซ้ายค้างนะครับ ทุกคนผมไม่ได้คุมเมาส์เลยนะครับ อยากจะบอกว่าไม่ได้คุมเมาส์เลยแต่นี่คือคุมนะฮะ นิ่งไหม คือนิ่งมากนะฮะ นี่เอาแบบระยะนี้ผมไม่คุมเมาส์นะ กดค้างฮะ อ่าเล็งไว้ตรงๆ คือมันไม่ดีดเลย จริงๆนะฮะผมบอกเลยว่าโคตรไม่น่าเชื่อว่ามันจะโหดอะไรขนาดนี้ เดี๋ยวลองไปเล่นใน Warzone กันดูว่ามันจะเดือดขนาดไหนนะผมบอกเลยอีกหนึ่งกระบอกที่แต่งมาโหดมากคือไม่มีแรงดีดเลยครับ มาครับผมมาลุยกันก่อนในส่วนของ Resurgence ครับ เหมือนเดิมครับ ทุกคนหาตังค์ครับ อะไรติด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 อะไรวะฮะเสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ What โอเค loadout มาแล้วฮะ เออ อะไรวะเนี่ย งงเสียงอะไรติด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 นะฮะ นี่ฮะ ยังไม่หายด้วยอะไรวะ โอเคฮะ ซึ่งตัวปืนนะบอกเลยว่านิ่งมากนะฮะ นี่ฮะ นี่คือผมแบบแทบไม่คุมเลยนะ นิ่งจริง นิ่งจริง เชื่อผมไหมว่ากระบอกนี้ติด meta แล้วเสียงอะไรติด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 เหมือนระเบิด bug เหรอ อะไรวะเนี่ย นู้นมีคนในนู้นมีคน น่าอยู่ข้างในไหม มีฮะ ข้างในอย่างนี้กระบอกนี้ดีกว่า <laughs> ระยะนี้นะครับใกล้ไปก็ไม่ได้ดีนะครับยังไงก็ต้องเล็งนิดนึง มีตัวใหม่ปะ ผมมีตัวมาข้างบน บนนู้นก็มีเอาเพื่อนเราโดน โอ้ได้อยู่หน่อยนึง อือหือ นิ่งจริง
近接航空支援を要請する。ターゲットをマークした。
มีคนวิ่งมา แต่โดนไปดิครับวิ่งมาก็วิ่งมาดิเพื่อน วิ่งมาทำไมล่ะเพื่อนเรียบร้อยฮะ เขาเรียกว่าคำนวณมาแล้ว อ้าวทำไรเพื่อนโอเค เรียกว่าผมคำนวณมาแล้วฮะว่าศัตรูจะวิ่งมาฮะเอาแล้วเพื่อนเราโดนเพื่อน เดี๋ยวผมไปช่วยได้เปล่า ได้อยู่ ศัตรูฮะ โอ้มันนิ่งจริงนะ ว่าไงพี่ชาย ระเบิดหมดอีก โอ้ยนิ่งจริง <laughs> นิ่งแบบนิ่งจริงๆนะเล่นแล้วรู้เลยว่านิ่งมาก มีตู้ ล้มไปหนึ่งข้างหน้ามีอีกตัว ไปไหนละ ล้มอีกหนึ่งดิเพื่อน อ้าวตายแล้วเหรอ มีอีกตัว เพื่อนได้ปะสวยมาก อืมถ้าไม่มีถ้าไม่มีฮอนะเพื่อน <laughs> แกไม่รอดแน่ถ้าไม่มีฮออ่ะ มีตัวอยู่ข้างในฮะ เยอะจังอะเพื่อน อืมเกือบตาย
セームテックスを使う。
เซมเทคอ่ะชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อน <laughs> มีคนลงมา โอ้ย นิ่งจริงนะรู้เลยว่าแบบปืนแทบไม่ดีดเลยอะ โดนนั่นอะเซมเทคถึงไหม ไม่ถึงแรงไม่มี ทันไปหนึ่ง เกือบล้ม งั้นเอาแอร์ตายไปเลยเพื่อน
ターゲットエリアをマークした。
อือ
攻撃してくれ。
มันนอนมันแอบหลังต้นไม้ ได้ไปหนึ่ง แอบไม่หยุด ตายไหมเมื่อกี้ ไม่มั่นใจเหมือนกันฮะน่าจะยิงตอดยังไม่เข้าระยะการทำการของปืนเลย <laughs> ยังไงมันก็คือ Assault Rifle ครับไกลกว่านี้ก็คงลำบาก ใครโดดลงมา ข้างล่างเลยเพื่อน อืมโอเค ระยะนี้ยังไงก็ต้องอีกกระบอกนะฮะ เพราะว่าใกล้ไป เอส เอ็ม จี เห็นผลมากกว่า มีคนโดน บนลงมาเหรอ สวยอยู่ข้างล่างน่ะข้างหน้ายิงกันอยู่น่ะ
完全復活だ。
โลได้เปรียบครับ
リーサルをマークする。
เพื่อเราอยู่ข้างบน มันชุบเพื่อนมันชุบเพื่อน
Move to the safe zone.
ชุบหมดเลยเพื่อน ตรงนี้เลยอ่ะ ยิงไปก่อนสวย reload ข้างหน้าตรงนี้เลยฮะ
エリア内に脅威を
วงบีบออกขวาละ หลังรถแหละเพื่อน เล่นไหนไม่ได้แล้วเพื่อน ล้มอีกหนึ่งสวยแล้วผมจะโดดขึ้นทำไมเนี่ย ขึ้น high ground ขึ้น high ground ตัวท้ายปะ ตัวท้ายตัวท้ายตัวท้าย อยู่ข้างบน
注意しろ。この辺りは危険だ。
เพื่อนเราปาเธอไม้ไปฮะผมเล็งรอเลย โหช่องไหนดีกว่า อือหือเกือบ
治療が必要。ここに向かう。
นัดเดียวเพื่อนเกาะไม่แตกด้วยเมื่อกี้ เพื่อนจะยิงผม เพื่อนเราปาควันไว้โอ้โหรอดก็เทพเกินเรียบร้อยฮะแชมป์ไป เฮ้ยแต่ปืนมันนิ่งจริงนะครับแม้ว่าจะยิงไกลแบบไกลโคตรไม่ได้มันเป็น เอ อาร์ เนาะแต่มันนิ่งมากคือใช้แล้วรู้เลยว่านิ่งจริงๆอะ แล้วผมได้อะไรครับทุกคนมาดูกันหน่อย อ่าคนหนูเก็บทรัพยากรผู้ช่วยผมนี่นักฆ่าแล้วมั้งฆ่าแล้วก็ยิงไม่ค่อยจะโดนเลย ผู้รอดชีวิตไงรอดชีวิตแต่ตายตอนจบ <laughs> ชีวิตโดนหกตัวครับแต่ damage สามพันเก้าถือว่า ยิงเยอะอยู่ มาครับผมลุยกันต่ออีกสักเกมหนึ่งโอ้โห sniper เล็งเรามา หลายตัวเลยฝั่งนู้นก็เยอะ ขอเข้าก่อนเพื่อนขอเข้าก่อนโอเค ยิงวัดแต่เพื่อนเกือบตาย เทมเทคไป ไม่โดน โอ้แต่เมื่อกี้ถ้าเขาไม่ถอยเขาน่าจะตายนะ ดูมุมเมื่อกี้นะฮะ sniper อยู่ข้างบน โอ้โหแล้วโอ้แล้วนิ่งนิ่งกริบเลยอ่ะ คือระยะนี้ไม่ดีดเลยอ่ะโอ้โหสุดจริง sniper เล็งมา ก่อแตกอีกแล้ว <laughs> เออมันนิ่งจริงๆนะ นิ่งแบบไม่น่าเชื่อมากๆด้านนี้ขึ้นมา เปลี่ยนปืนให้ระยะนี้ ฮ่าฮ่าหลายเส้นทางจังเลยเพื่อน เกือบตาย ใครยิงมา เกือบอยู่กระสุนจะหมดแล้วเกือบอะไรไม่ว่าแต่กระสุนจะหมดแล้วฮะ เพื่อนได้ปะ ได้แหละเพราะเมื่อกี้มันก็เกือบตายเหมือนกันนะที่ผมยิงไป โซนเอาก็มีคนอีกโอ้โหเดือดจังวะตรงนี้ กระสุนก็ไม่ค่อยจะมี เติมกระสุนฮะ หน้ามีตัวครับ หืมเกือบตาย เกือบตายทุกทีเลยไม่ตายสักที ได้ปะ น่าจะได้น่าได้ มีตู ตรงนู้นก็มีคนเพื่อน ล้มด้วยอ่ะโอ้โหระยะนี้ ระยะนี้ล้มด้วยอ่ะเอ้ยใครเล็งมา เยอะอีกแล้วเยอะอีกแล้วข้างหน้า ได้เพื่อน โอเคสวย เยอะไปหมดเยอะไปหมดกระสุนผมเนี่ยแต่กระสุนผมเนี่ยจะหมดอย่างเดียวเลยเนี่ย คนมีตัว โผล่เปล่า โหเมื่อกี้ก่อแตกนะ ไงเขาต้องออกแต่เพื่อนเรากำลังจะไปชาร์จ เพื่อนเราชาร์จหนึ่งล้มอ่ะล้มด้วยสวยครับ เออเอาให้หมดเอาให้หมด เพื่อนเราโดนไปแล้วหนึ่ง โอ้ไม่ไหวอือหือสามตัว <laughs> ไม่ไหว เอากำลังจะชุบเลยเมื่อกี้โอ้ snipe จากตรงนู้นนี่เองฮะ ก็ว่าใครยิง <laughs> location ไม่ดีครับเพื่อนไม่ทันนะเรียบร้อยดับสามไปเฮ้ยแต่ปืนมันนิ่งจริงเดี๋ยวเราไปเล่น Plunder มาดีกว่าน่าจะได้ยิงมากกว่านี้แน่นอน มาครับผมลุยกันนะกับ Plunder ครับศัตรูโดดมันมาเพียบเลยครับเดี๋ยวผม หามุมเล่นดีๆก่อน ลงไปก่อนพี่ชาย reload นัดเดียวโหนอนอย่างนี้ยิ้มเลยฮะ ไม่โดนอีก
Your squad mate's being tracked as a most wanted target.
ไม่ถึง ฮะ
Eliminate enemies and secure supply caches to get the target off their back.
reload กัน โอ้โหนี่ก็ <laughs> โอ้โหแหมเสียดายฮะ ข้างหน้าอย่างนี้ยิงสบายอยู่ reload วิ่งไปหาหน่อยครับ อยู่ข้างในนะ อ่ะวิ่งวนกันนะ วิ่งวนกันทำไมล่ะเพื่อนโอเค
Target of a most wanted contract.
เกือบตายอยู่ก่อ แตกไปแล้วก่อแตกไป
Eliminate threats and secure supply caches to close it.
แล้วมา ไม่ล้มอีกแล้วอือหือ ตายโอเคมีคนโดดมาอีก ศัตรูอยู่ข้างหน้าเลยครับ แรกก่อน มีตูอยู่ข้างหน้าฮะอือหือเข้าในไปแล้ว เกมวิ่งวนเหรอเพื่อนฮะ วิ่งวนกับผมเหรอครับแม่
Deploying supply drop to your location.
เขาวิ่งอยู่ผมอยู่นิ่งๆแล้วฮะรอยิงเขาดีกว่าให้เขาปล่อยเขาวิ่งไป มีคนเหรอครับ มีอีกตัวด้วย เห็นละโอ้โห โดดปะล่ะ
Your squad mate is a most wanted target.
reload โดดปะ เพื่อน
Eliminate threats and secure supply caches
ไม่โดดเหรอ
time of the contract.
ไม่โดดแต่ยิงล้มนะอย่างเงี้ยยืนนิ่งๆอย่างนี้ชอบเลย ตัวหนึ่งตายละอีกตัวหนึ่งน่าจะมีเพื่อนนะผมคิดว่า ไม่งั้นเขากดตายไปแล้วล่ะ คือหลักๆปืนกระบอกนี้ต้องยิงหัวเลยนะถ้ายิงหัวได้นี่เอ้ยจริงๆปืนมันนิ่งอ่ะ
Soldier incoming.
พยายามแบบแม่นๆหัวหน่อยฮะผมบอกเลย หลายๆจังหวะจะชนะไฟแน่นอนครับเพราะยังไงปืนมันก็ลั่นช้าลงฮะ
Squad mate alive.
ตัวตัวหนึ่งเพื่อน เกือบไปแล้วเบิร์ดเซมเทค ได้ปะ อุ้ยโดนโดนแต่เกาะว่ะไม่ตายฮะ อือหือเกิดฝั่งนู้นก็บอกโอ้ยก่อแตกไม่หยุดเลยยิงอยู่นั่นแหละเอ้ยมีใครอยู่ใกล้ๆเหรอ
Enemies dropping into the A O.
อ๋อโดดลงมา โดดลงมาข้างล่างอีก
Tracked as a
ว่าไง โอเค reload โอ้โหดูศัตรูดูตูได้ map ดิโอ้ไม่กล้าออกเลย
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
วิ่งออกซ้ายไปโอ้โหโดน stun อีก เกือบไปแล้วโอเคมีตูมาอีกป่ะเมื่อกี้ เอาวิ่งมาอย่างนี้ก็ยิ้มดิครับ โอเค reload นี่ผมวิ่งอยู่ข้างนอกแล้วเนี่ย มีตูอีกเหรอเอาไปเลยเพื่อนแฟด โอเค ก็มองอยู่ว่าอยู่ไหน โอเค reload อืม ขึ้น high ground ได้เปรียบด้านขวายิงมาอีกด้านซ้ายผมเมื่อกี้นะทางนี้เออขวาหรือซ้าย มีคนอยู่ข้างล่างนะ โอเคครับได้อยู่ เอออยากจะยิงทั้งคนยิงทั้งนี่เลย
Enemy soldier incoming.
ยิงกันอยู่ข้างล่างว่ะ มีคนโดดลงมา โอเคตาย reload มีอีกไหมมีอีกไหมข้างล่างน่าจะมีนะ ซ้ายเล็งมาจากไหนโอ้เห็นละ โอ้ โหโห ข้างบนนู้นก็ยิงมา มีคนขึ้นมา สวัสดีพี่ชาย โอเค เกือบแล้วเกือบแล้วดียังสู้ได้ฮะมีคนปีนอะไรขึ้นมา โอเคโหยังไหวยังได้อยู่ ขึ้นมาอีกปะ เหมือนมีคนขึ้นมาอีกแล้วได้ยินเสียง นี่ไงล่ะ โอ้โหไม่ไหวมั้งเพื่อนทุกทางขนาดนี้ขึ้นบนดีกว่าฮะ โอ้โห ไม่น่าขึ้นมาเลยครับเยอะมาก ตอนนี้ใครเขายืนทำอะไรเนี่ยโอเค
Enemy attack helos in the air.
reload
Secure that cash.
อ่าไม่ไหวฮะหลายตัวจัด
Secure supply
มีศัตรูโดดลงมาอ้าวอ้าวพี่ชาย นัดเดียวสวย reload จังหวะที่ผมต้อง ซ้ายมีคนมาอีก reload ในระยะนี้ อันนี้ต้องก็บอกนี้นะครับ มีปะไม่มีแล้วนะ ศัตรูใน map เยอะมากเลยครับ เท่าที่ผมมองนี่คือแบบหลายตัวจัดๆ
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
มีคนโดดลงมา สวยๆนะเพื่อนนั่นแหละ อย่างเงี้ยเขายิงง่ายหน่อย เรียกว่าจบไปแล้วครับในส่วนของ Cat Soft เจ็ดหกสองนะครับเป็นกระบอกที่ผมว่าสนุกมากนะครับเล่นมันจริงนะฮะก็คือแบบปืนมันนิ่งมากนะครับแม้ว่ากระสุนมันจะช้าลงแล้วว่าในส่วนของกระสุนอาจจะยิงลำบากนิดนึงอะคือกว่ากระสุนจะไปถึงนะถ้าเกิดเราแต่งในส่วนของกระสุนให้ไวขึ้นก็น่าจะสบายมากเพราะปืนมันบอกเลยว่านิ่งจนไม่รู้จะนิ่งยังไงแล้วนะครับผมก็ลองเล่นกันได้นะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้วันนี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะทุกคนสวัสดีครับ